ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดี สวัสดีชาว YouTube นะครับ คลิปนี้อยู่ในท่าเรือคลองเตยอยู่ในส่วนของ Terminal สองนะครับ นี่เลยชมหน้าของ Terminal สองนะ gate ขาเข้ารถเปล่ารถตู้นะครับ เข้าที่เดียวกันนะ ตอนนี้เราก็จะมีใบงานนะครับตำแหน่งตู้ก็จะเขียนว่า เอช เอ สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยจะเขียนว่าเธอสอง ที สองนะก็คือเธอสองนะ ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย ถ่ายอยู่ หลังจากอ่าเราคีย์ข้อมูลนะครับ คีย์ปล่อยตู้นะครับ ก็คือแบบนี้ เขาก็คีย์ตรงบาร์โค้ดนะฮะที่เพื่อนๆเห็นนี่นะ ว่าติดปากพูดไม่ชัด คีย์ตรงบาร์โค้ดเรียบร้อยนะเขาก็จะแจ้งไปที่ตัวเครื่องมือยกตู้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวที่เขาเรียกว่า shifter นะครับเขาก็จะ มีข้อมูลเราอยู่ในคอมพิวเตอร์เขาแล้วแหละว่าเราจะไปยกตู้ทีนี้เราก็ต้องไปที่ถูกตำแหน่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปงานใหม่นะครับเป็นงานที่ผมไม่เคยไปเลยนะเดี๋ยวจะ แชร์ location ก็ไม่มีก็เดี๋ยวผมจะโทรถามนะต่อนะครับบริษัทที่ที่ที่ผมที่เขาให้งานมานะก็ตอนแรกตอนแรกตอนแรกว่าจะมีงานนะแถวคลองหลวงแล้วเขายกเลิกไปนะครับก็เลย ถามทางเฮียนะครับว่ามีงานไหมก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะครับแกก็เลยบอกว่ามีอยู่ตู้หนึ่งเป็นตู้สั้นนะไปบางขุนเทียนก็เลยได้ออกมานะครับตอนนี้เดี๋ยวไปที่ตำแหน่ง เอช เอ เดี๋ยวได้ตู้ได้อะไรเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายระหว่างทางแล้วก็จะถ่ายทางเข้าโดยที่ว่าผมจะไปหาโรงงานเจอไหมนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นการโทรถามทางเอานะ จี พี เอส location ไม่มีนะครับเขาบอกให้โทรถามเอาเพราะว่ามันเป็นงานประจำบริษัทเขานะ เอช เอ เดี๋ยว เอช เอ เอช เอ น่าจะอยู่โน่น ตำแหน่งของเรา เอช เอ สิบห้า อันนี้เราก็อยู่ด้านในของท่าเรือคลองเตยนะครับก็จะมีเรือกำลังลำเลียงตู้สินค้านะครับก็จะเป็น shifter เครื่องมือยกตู้ตัวใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็น shifter ตัว ที่ยกตู้ให้เราก็จะวิ่งอยู่ในรางนะครับก็จะมีไปไหนส่วนแผ่นเหล็กที่เพื่อนๆเห็นอันใหญ่นี่ก็จะเป็นที่เขาซ้อนตู้นะซ้อนตู้ล็อกตู้ระหว่าง ตู้ทับตู้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปที่ เอช เอ เอช เอ สิบห้า นะครับ น่ะเขาเห็นแล้วข้างหน้าของเรานะครับที่เป็นตู้เป็นกองเป็นแถวนะเขาเรียกว่า เอช เอ สิบห้า อ่ามี shifter จอดอยู่พอดี เราก็ไปที่ตำแหน่ง เอช เอ สิบห้า ก่อนนะครับแล้วก็ลงไปหาตู้ดูยังไงใช่ไหม เอช เอ ก็เนี่ยดูตรงเนี้ยตรงป้ายเขาเขียนไว้นะครับส่วนเลขสิบห้านะเราก็ดูที่พื้นนะ นี่ศูนย์ หนึ่งนะครับ โอ้ยฝั่งนี้ฝั่งเยอะนี่หว่าสี่สองโน่นเลยไปว่านับมาจากฝั่งโน้นเดี๋ยวเราวิ่งไปเลย พอเราเจอสิบห้าเสร็จแล้วลงไปหาตู้นะครับแล้วก็หันประตูตู้ไปด้านท้ายรถนะครับ แล้วก็ไปกลับรถรอตำแหน่งให้ถูกต้องแล้วก็รอเครื่องมือมานะครับ ตอนนี้ยี่สิบง่ายๆสเต็ปของถ้าเรือวันนี้จะพาไปงานบางขุนเทียนแหละแต่ก็พารีวิวรับตู้คร่าวๆ ให้ด้วยนะครับสิบเจ็ด สิบห้านี่ตรงนี้เลยนะกองนี้เลยสิบห้านะครับเดี๋ยวผมลงไปหาตู้ก่อน เรียบร้อยนะครับ รถดับเรียบร้อย เดี๋ยวล็อกตู้ก่อน ที่สำคัญเลยนะครับการวิ่งตู้อย่าลืมที่จะล็อกตู้สินค้านะครับ ตู้เปล่าตู้หนักตู้อะไรล็อกให้หมดนะครับ วันนี้เราก็จะรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นงานมาสายแล้วนะ มุดหาง ตอนนี้เป็นตู้เช่านะครับ ประมาณนี้ ก็ใบงานเรายกตู้ล็อกตู้เรียบร้อยเขาปั๊มว่าออกช่องสองนะครับ เราก็มันมีสามช่องอะเนาะเราก็ เล็งตำแหน่งให้ดี ตอนนี้ช่องหนึ่งช่องสองอยู่ตรงนี้มีสามช่อง
ไม่ได้ไม่เสียไม่เสียโคจร
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคีย์ข้อมูลออกหรือคีย์เอกสารออกนะครับเราก็เอาใบงานตัวนี้ให้เขานะครับแล้วเขาก็จะคีย์ออกมาเป็นใบ อี อาร์ สามใบ นะเป็นใบแบบเนี้ยแต่อีกแบบหนึ่งสามใบ ก็เราก็เอาไว้คืนตู้หนึ่งใบอีกสองใบก็คืน อ่า ตรงตรงเกตออกตรงกรมศุลกากรตรงด่านสุดท้ายนะครับตรงเกตสุดท้ายตรงทางออกจากท่าเรือที่เราก็ได้ตู้สินค้าแล้วอ่าออกมาตรงหน้าท่าตรงทางออกสุดท้ายนะครับตอนนี้เราต่อแถวยื่นเอกสารให้กรมศุลกากรนะ ก็คือใบตัวนี้แล้วจะมีเอกสารชุดแรกก็มีคนถือไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันที่อ่าบางขุนเทียนเลยแล้วกันก็ตู้สินค้าน้ำหนัก เยอะนะเราก็ใช้เป็นอ่ามาขึ้นสะพานสะพานภูมิพลนะครับไม่ขึ้นทางด่วนนะตอนนี้อยู่สะพานภูมิพล เดี๋ยวจะไปลงฝั่งสุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็วิ่งพระรามสองไปนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นป้ายนะครับ อ่าชายทะเลบางขุนเทียนนะ เป้าหมายของเราก็คือเขาบอกว่าให้ไปส่งที่บางขุนเทียนถนนบางขุนเทียนอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยว อ่าแกบอกว่า อ่าให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าบางขุนเทียนตรงๆเลยมันจะมีสะพานอ่าข้ามข้างหน้าที่มันจะเป็นข้ามไปบางบอนอ่ะสะพานนั้นมันจะมีทางเลี้ยวเข้าได้นะครับ วันนี้มาไม่มี location ไม่มี จี พี เอส นะครับมากับกับการถามทางเดี๋ยวเราวิ่งไปให้ลอดอ่าแกบอกว่าให้ลอดมอเตอร์เวย์ไปก่อนลอดทางวงแหวนไปก่อนแล้วค่อยโทรหานะครับมันจะอยู่ช่วงนั้นแกบอกว่าอยู่ใกล้ๆขนส่งบางขุนเทียนนะแต่ผม ขนส่งบางขุนเทียนก็นานมากแล้ว จำไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนู้น ขอเข้าวงเลนสองแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวเลี้ยวไม่พอ อ่ามันจะบิดยางด้วยดิพอพออยู่แล้วแหละ เอาเลนนี้แล้วกัน ตู้หนักมากนะครับวันนี้ อันนี้เราอยู่ในถนนของอ่า เขาเรียกว่าอะไรถนนบางขุนเทียนเทียนทะเลไหมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เข้าเส้นของเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิ่งตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับผม
เอาต่อผมเลยขนส่งแล้วเนี่ยอยู่หน้าขนส่งแล้วไงต่อ
อ่าเลยไปเจอสะพานเล็กๆใช่ไหม
ยังยังไม่เจอเพิ่งเพิ่งจะอยู่หน้าขนส่ง
อ่าเราวิ่งไปนานเจอสะพานเล็กแล้วก็ยูเทิร์นเลยยูเทิร์นเข้าไปเลย
ยูยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วก็มันโรงงานมาอยู่ฝั่งโน้นอย่างนี้เหรอ
ไม่เรายูเทิร์นเราข้ามเราไม่ต้องยูเทิร์นนะเราข้ามตรงเข้าคลองซอยไปเลย
อ๋อเหมือนว่าเลี้ยวขวาเข้าซอยไปเลยอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้ววิ่งไปยังไงต่อ
พอเข้าไปหน่อยเดี๋ยวจะมีคล้ายๆตัวตัววายใช่ไหมเราออกซ้ายไว้
อ่าแล้วต่อสะดวกไหมอย่าเพิ่งวางได้ไหม
อ่าสะดวกมากอะ
อ่าแล้วทำอะไรเนี่ย
กำลังเข้าท่าเรือวิ่งกลับมาจากไปนั่นสายเจ็ด
อ่า อ่าแป๊บแป๊บนึงเปิดโฟนมาเลยเดี๋ยวนี่สะพานเล็กๆสะพานเล็กๆสะพานนี้อ๋อแล้วก็เขาชิด
อ่า เลี้ยวขวาเข้าโรงงานซอยยี่สิบสี่เลยฮะ
อ่าทีนี้มันจะเป็นที่กลับรถเขาต่อแถวกลับรถกันเราเลี้ยวขวาเขาเลย
เราเลี้ยวขวาเขาเลยเราตีเราอยู่เลนตรงเลยเราตีขวาเขาไปเลย
อ่ะ อ่าอยู่ในสองซอยยี่สิบสี่โอเคเข้าใจละเห็นแล้วเห็นซอย
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ เห็นมีตามน้ำบึกตามมาอีกคันหนึ่งมั้งน้าต่อมานี่เปล่า
อ้าวพี่พี่นพเหรอหรือว่ารถเขา
น้าบึกน้า อ่าน้าบึกคันน้าบึกอ่ะน้าบึกอ่า
อ่า
สามยี่อ่ะ
อ๋อคุณอะไร
เขาเขาที่นี่เออโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าแล้ว
อ้าวไป
ยี่สิบสี่ซอยยี่สิบสี่เทียนทะเลยี่สิบสี่
ใช่ครับพอยี่สี่เข้าไป เข้าไปพอมันคล้ายๆตัววายอ่ะ
ครับ
เราออกซ้ายไว้
ออกซ้ายอ่า ใกล้ๆนี่เลยใช่ไหมนี่ใกล้ๆตรงนี้เลยใช่ไหม
ยังยังยังไม่ไปพักน่ะมันธนาครน่ะ
เนี่ยมันมีแยกซ้ายตรงเนี้ยไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเราอ้าวพอเรามันตัววายใช่ไหมเราก็ออกซ้ายไป
อ๋อเหมือนวิ่งตามทางไปก่อน
อ่าไปตามทางไปเลยแล้วมันขึ้นสะพานใช่ป่ะมันเป็นสูงๆไปอ่ะ
สะพาน
อ่าจะไปตรงไปจะมีสะพานคล้ายๆเรา มันสูงอ่ะ
อ่ะ
มัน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 ไม่มันไม่ยาวหรอกแต่มันสูง
อ่าขึ้นสะพานแล้วยังไงนะเมื่อกี้
พอพานสูงเราก็เลี้ยวขวาใช่ไหม
อ่า
เราก็โค้งโค้งขวาไป
อ่า
โค้งขวาไปโค้งขวาไป โค้งขวาไปหน่อยนึงก็จะมีสะพานเห็นนะมีลูกศรแดงๆเนาะ จะเราก็ซ้าย
โอ้ย คือหลายเลี้ยวค่ะ <laughs> เลี้ยวก่อนอย่างนั้นอย่าเพิ่งวางรอแป๊บนึงรอขึ้นสะพานก่อน
รอขึ้นสะพานก่อนได้
อ่าอ่า
อ่า
ใช้วิธีโทรถามทางนะครับก็เดี๋ยว อ่าฟังทางกลับ ไปเรื่อยๆนะครับออกไปเรื่อยๆสะพานข้างหน้า ก็จะเป็นหน้าต่อนะครับเป็นหัวลากที่เขาวิ่งประจำ อ่าขึ้นสะพานเลยใช่ไหมครับ
สะพานสูงๆเราขึ้นไปเลยแล้วมันจะลงไปก็จะเป็นโค้งขวาใช่ไหม
ลงไปแล้วก็เป็นโค้งขวาไกลๆนู่นนะ
ใช่ใช่ใช่โค้งขวาเราโค้งขวาไปตามทางเลย
อ่าโอเคโอเค มาเวลานี้ขึ้นตู้ทันไหม
ถ้า
ปกติปก
ถ้าแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
ถ้ามันไม่มีรถนะ
อ๋อไม่ไม่มีละมั้ง
มันลงไม่นานหรอก
อืม โค้งขวาแล้ว
ออกขวาเสร็จแล้วไปนะมาเจอสะพานข้างหน้าเห็นสะพานข้างหน้าไหม
เห็นแล้วครับ
เราออกซ้ายออกออกซ้ายไป
ออกซ้ายคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตามลูกศร
ซ้าย อ่าเราเรา เราวิ่งซ้ายเราเราคงเราเราเลี้ยวซ้ายไป
อ๋อมันมีลูกศรอะไรไม่รู้บอก
แดงแดงอ่ะอ่าเลี้ยวซ้ายอ่ะเห็นไหมซอยแรกมันเราวิ่งไปดูซอยฝ่ามือฝ่าแรกนะเราไม่เลี้ยวเราไปเลี้ยวซอยสองนะฝ่ามือ
เออบอก อ่าพอเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วซอยแรกซ้ายขวามือเราไม่เลี้ยว
เราเลี้ยวซอยสอง
เราเลี้ยวขวามือซอยสองแล้วก็เจอโรงเจอ
ใช่ฝ่ามือสอง
เจอโรงงาน
แล้วก็วิ่งพบ แล้วก็วิ่งไปเลยสุดเลยไปโรงงานสุดท้ายดูฝ่ามืออ่ะ
อ่าโรงงาน
เลี้ยวเข้าไปเลย
โรงงานสุดท้ายอยู่ขวามือโอเคครับแค่นี้แหละเข้าใจแล้วขอบคุณครับครับครับ
ครับผม
อ่ะเป็นอันว่าเข้าใจแล้วก็คือ ขวามือซอยแรกไม่เลี้ยวนะครับน่าจะเป็นซอยนี้ซอยแรกนะตัวนี้เป็นตามป้ายเทียนทะเลซอยยี่สิบสี่นะครับตอนแรกผมก็ยังกล้าไม่กล้าพูดเต็มปากสักเท่าไหร่จำไม่ได้ว่า เป็นซอยอะไรแถวนี้อู้นานมากนะแถวนี้น่าจะ สิบกว่าปีมั้งที่เคยได้ได้วิ่งผ่านมาขนส่งตัวนี้ผมเคยเคยเคยคิดจะมาทำใบขับขี่อยู่ครั้งหนึ่งนะแต่เขาไม่มีรถใหญ่ให้สอบตั้งแต่โอ้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้านี่ซอยนี้ ซอยสองเลี้ยวขวา เอ้าขวาโรงงานสุดท้ายเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเขาว่า ขนส่งเทียนทะเลเมื่อสัก อ่ายี่เอ่อเมื่อสักเท่าไหร่วะ เมื่อสัก อ่าสัก เจ็ดปีที่แล้วนะ เออประมาณนี้แหละประมาณเอ้ยไม่เจ็ดดิสิบกว่าปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วนะครับผมเคยมาสมัครใบขับขี่ที่จะทำทสามตอนนั้นนะนะ เขาเปลี่ยนประเภทเปลี่ยนอะไรได้แต่เขาไม่มีสนาม ให้สอบของรถ taylor นะครับในสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจก็เลยผมก็เลยไปทำที่บางปูนะฝากไว้เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่ง เป็นขนส่งที่ใหญ่มากนะแต่เขาบอกเขาไม่มีสนามสอบรถ taylor นะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่มั่นใจ ก็เดี๋ยวต่อเลย โรงงานสุดท้ายอยู่ขวามือเขาว่า แม่นบอก โรงงานสุดท้ายอยู่ขวามือให้เลี้ยวเข้าไปเลย ผมก็จะมองเป็นโรงงานเนี้ยใช่ป่าวะ มันก็มีโรงงานโน้นอีกวะ เป็นโรงงานนี่แหละ น่าจะเป็นโรงงานนี่แหละ แล้วลงไปติดต่อก่อนแล้วกันนะ ก็ เขาให้เลี้ยวเข้ามา ลงของอยู่ด้านหลังนะครับ เขาบอกว่าให้เข้ามาเป็นลานกว้างๆมีตู้วางไว้ก็ให้จอดรอเลยตอนนี้น่าจะเป็นอ่าเขาพักเที่ยงนะตอนนี้มันเที่ยง สี่สิบสี่อ๋อมีรถมาอยู่คันหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวรอ ดู ต่อแล้วกันนะครับ ว่าจะถ่ายตอนถอยให้ดูนะก็คือเดินหน้ามาแบบนี้แล้วก็เป็นโฟล์คลิฟต์อ่าเป็นคอยเนาะสินค้าเขาจะดึงลงเปิดตู้ดึงลงตรงนี้เลยนะครับไม่มีการ อ่าย้ายรถหรือถอยแต่อย่างใดนะก็ง่ายๆเดี๋ยวพอลงเสร็จนะก็วนวนออกไปทางนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุก สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ ไวไฟ มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ